สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบแปด กันก่อนเนาะ พี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของวันที่ สิบเก้า นะคะอ่ะมาตามต่อกันนะคะสำหรับผลของวันที่ สิบแปด ซึ่งแอดให้เด่นที่ เจ็ด กับ หนึ่ง ไปเนาะผลในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจออก สี่ สาม หก ล่าง เก้า สอง นะคะ สาม หก แอดหลุดไปเนาะพี่ๆจ๋า เก้า สอง มาในตารางนะคะ ตารางตัวเด่นของเรามา ส่วนในรอบพิเศษนะคะ สาม แปด หก นะ แอดเน้นไปที่ แปด เก้า กับ หก แปด มาในตัวกลับนะคะสำหรับในรอบพิเศษ ส่วนล่าง หก เก้า ก็มาในตารางนะคะ ในรอบปกตินะคะ สาม เจ็ด หนึ่ง เนาะเด่นที่หนึ่งมาเด่นที่เจ็ดมานะคะอ่าแอดก็บอกว่าระวังมาประกบคู่กันเนาะสำหรับในหลายๆสูตรมารวมเป็นสูตรนี้นะคะ เจ็ด หนึ่ง ก็มาในตาราง ส่วนล่าง ห้า ห้า นะคะ ตารางตัวเด่นห้ามา ในรอบ วี พี สอง ห้า ห้า เด่นที่ห้ามาอีกนะคะ ส่วนล่าง หก เก้า ก็มาในตารางเช่นกันนะคะ วันนี้ตารางแตกสี่นอยเลยนะคะ พี่ๆจ๋าส่วนตัวที่แอดจับคู่เนาะ เจ็ด หนึ่ง แอดก็มา ส่วนตัวที่แอดจับคู่มาแค่สองคู่นะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะสำหรับแนวทางอ่าในชุดนี้นะคะ ใครชื่นชอบชุดโค้งสุดท้ายหรือใบเขียวนะคะ ตามใบเขียวเนาะอ่ะใบเขียววันนี้ก็พลาดไปเช่นกันนะคะสำหรับตัวจับคู่ มาทีนี้เราเรามาดู แนวทางของวันที่ สิบเก้า นะคะพี่ๆจ๋า แนวทางของวันที่ สิบเก้า ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแล้วก็สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่นะคะแอดฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะอ่าแอดก็ยิ่งลงคลิปไม่เป็นเวลาด้วยเนาะพี่ๆจ๋า อ่ามาดูกันนะคะ เด่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยแล้วกันนะค่อยมาจับคู่นะคะ สำหรับท่านที่ไหนที่ไม่ชอบตัวที่แอดให้ไปเนาะจับในตารางนะคะพี่ๆจ๋าจับใหม่ก็ได้นะสำหรับตัวเด่นอ่าสูตรการคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะชอบค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตารางตัวเด่นกัน ตารางตัวเด่นใน วันที่สิบเก้านะคะเดี๋ยวแป๊บนึง แอดคำนวณไว้ละ มา ตามต่อกัน สำหรับสูตรการคำนวณ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะมีห้า แปด เจ็ด สี่ สอง สามนะคะ เด่นสุดของแอดก็คือห้านะคะพี่ๆจ๋า เด่นก็คือห้ากับสองเนาะสองตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะสำหรับสองกับห้า ห้ากับสอง สำหรับห้ามาดูกันว่าแอดมีตัวไหนกันบ้าง ห้านะคะแอดมีห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะ ส่วนสองนะคะแอดมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ดนะคะส่วนการแอดให้กันไปที่สี่เนาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ดนะคะอ่ะมาดูกันว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นถ้าใครไม่ชอบก็อ่าลองดูตัวอื่นนะคะพี่พี่จ๋าส่วนเด่นที่ห้ามาดูกันว่าแอดเน้นไปที่ไหน แอดเน้นไปที่ห้าสองนะพี่พี่จ๋าแอดเน้นไปที่ห้าสอง ห้าเจ็ดนะคะ ส่วนสองเน้นไปที่สองศูนย์ สองสาม กันที่สี่แอดเน้นไปที่สี่สองแล้วก็สี่สามนะคะสี่ก็อย่าลืมสี่สี่เนาะสำหรับสายเบิ้ลนะคะถ้าใครชอบสี่นะคะ อ่ะมาจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามแอดนะคะพี่ๆจ๋าขอบคุณสำหรับกำลังใจเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ